สนุกมาก
เหมือนฝันไป
ไม่ได้นอน
รอดแล้วโว้ย
โหดมันฮา
มันสุดมาก
ไม่ตกงาน
มันมาก
ๆนอนน้อยมาก
ภูมิใจมากครับ
จบแล้วโว้ย
มันมันมาก
จบพร้อมเชอค่ะ
โอ้ยชื่ออะไรคะ
ชื่อเฌอปรางค่ะ
ค่ะ แต่งหน้าแต่กี่โมงคะ
ตื่นมาประมาณตีสี่กว่าค่ะตีสี่สี่ห้าแล้วก็ออกจากบ้านหกโมงไม่นานไม่นานวันนี้ต้องมาเจ็ดโมงเช้า
ตื่นเต้นไหมสองวันแรก
ตื่นเต้นค่ะ happy มากเลย ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปต่อสู้ๆนะคะ
บ๊ายบายอ่าขอบคุณค่ะ ว้าวได้สัมภาษณ์พี่เจอด้วยตื่นเต้นจัง วันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะได้แคนแคนมาสัมภาษณ์
นี่ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เขินกันไปเขินกันมานะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ตอนนี้เรียนจบแล้วก็ได้เป็นหมอเต็มตัวแล้วไปช่วยคนไข้ได้อย่างเต็มที่แล้วครับ
เหมือนเป็นวันที่เราใฝ่ฝันมานานค่ะสี่ปีที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรมาเยอะจนมีวันนี้ได้เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจ
ยังรู้สึกเหมือนว่าเวลาผ่านไปเร็วจังเลยแบบแป๊บๆแล้วก็เรียนจบแล้วก็ทั้งดีใจแล้วก็ใจหายด้วยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวทำงานแล้วก็ไม่ค่อยเจอเพื่อนแล้ว
ตื่นเต้นครับได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้มาฝึกซ้อมรับปริญญางานใหญ่งานจริงครับ
ดีใจเหมือนกันครับเรียนมาตั้งหกปีเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้มารับปริญญา
ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรียนมาสี่ปีมีความหมายในวันนี้ที่เราได้มารับปริญญาอะไร
ดีใจครับเรียนจบสักทีครับยากพอสมควรครับ
แล้ววันนี้ที่บ้านขนขโยงมากันกี่คนเนี่ยรู้เปล่า
ยืมมือได้ไหมคะ เยอะเยอะใช่ค่ะครั้งเดียว
อ่าครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใครอยากจะให้พี่ๆเนี่ยโชว์รูปที่ตัวเองถ่ายกับชุดคุยคนละหนึ่งรูป สวยมากสวยมาก อันนี้ถ่ายที่ไหนคะรูปนี้
ที่ เอ็ม แอล ซี ค่ะ
อืม
เป็นรถรางค่ะอยู่ที่นี่ต้องได้ขึ้นทุกคนนะ
นี่ อันนี้ถ่ายที่ไหนคะ
อันนี้ถ่ายที่ตึก ไอ ซี ครับ
เอ๊ะทำไมเป็นเด็กวิศวะจะไปถ่ายตึก ไอ ซี ล่ะเนี่ย
อ๋อพอดีว่าแฟนอยู่ ไอ ซี
โอ้ยนะโอ้
กับสินทาคาร จะเห็นเราเป็นตัวเล็กๆแต่มันจะเห็นวิวสินทาคารทั้งเกิดเกิดทั้งหมด
นี่นี่นี่อันนี้ถ่ายที่ไหนคะแนะนำ present หน่อย
สิทธาคารค่ะ
มุมยอดฮิตมาอีกหนึ่งมุมนะคะโหอันนี้เป็นชั้นสองของตึกนานาชาติ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นมุมยอดฮิตเลยตรงนี้ เล่นท่ายากมากนะคะทำไมมีแต่รูปดีๆกันเนี่ย ขอถ่ายรูปกับพี่ๆบัณฑิตหน่อยได้ไหมคะมาเซลฟี่กันดีกว่าเอานะหนึ่งสองสามเดี๋ยวแคนจะพาทุกคนไปดูสิ่งสวยงามของโลกใบนี้กันค่ะตามมาค่ะ Proudly present ค่ะอ้าวมีตรงนี้ด้วย นี่แค่เด็ก จะแนะนำน้องๆยังไงสำหรับคนที่อยากจะเป็นหมอ
หนีไปน้องเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เองคิดว่านะสิ่งสำคัญนะมันคือการบริหารเวลา เราก็ต้องมีเวลาให้กับทั้งการเรียนด้วย แล้วก็การพักผ่อนของเราด้วย หรือว่าแบบอาจจะหาคนที่มาเออมาช่วยคลายเครียด
เหมือนหมอแป้งคือคักแล้วมีทันตะวันอะไรอย่างนี้
การเรียนหมอเนี่ยไม่ยากเลยครับ ก็คือแค่เราตั้งใจแล้วก็อ่านหนังสือทบทวนทุกวัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งที่เรารัก
เรียนหมอมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว ก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะครับ แล้วก็อดทนนิดนึง เดี๋ยวว่าสุดท้ายก็จะผ่านไปได้ อาจต้องอ่านหนังสือเยอะนิดนึง
แล้วพี่มีช่วงท้อบ้างไหมคะ แบบกว่าจะจบ หก ปีเนี่ยไม่ไหวแล้ว มีไหม
ก็คิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเรียนคณะอะไรก็ตาม แต่ว่าเมื่อเราผ่านมันไปได้พอย้อนกลับมาก็รู้สึกภูมิใจที่ผ่านมันมาได้ครับ
คงเป็นช่วงช่วงปีสี่อะเพราะว่าตอนนั้นอะเจอคนไข้ครั้งแรก เราเองแบบเป็นเด็กน้อยอยู่อะเรียนกระดาษมาอย่างเดียวแล้วมาเจอคนไข้ครั้งแรกเออรู้สึกว่าเราเครียด
สำหรับผมก็เป็นอาจจะเป็นปีสองแล้วเป็นช่วงเวลาปรับตัวจากศาลายาสบายๆไปอยู่ศิริราช
สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์รั้วมหาวิทยาลัยเป็นยังไงกันบ้าง
รู้สึกว่าปีสามเป็นปีที่สนุกที่สุดนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยยังแบบไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนสักเท่าไหร่ แล้วก็เรียนก็เริ่มสนุกขึ้น ปีสามนี่สนุกสุด
ต้องเห็นด้วยครับว่าปี สาม เป็นปีที่สนุกสุดรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัว แล้วก็ปี สาม เป็นปีที่ขึ้นวิชาหลักเข้าวิชาที่เราสนใจที่จะอยากเรียนตั้งแต่แรกครับผม
เรียนจบแล้วเนี่ยมี plan ในอนาคตว่าจะทำอะไรต่อ
ก็คิดว่าอยากจะไปเที่ยวก่อนอ่าให้เรารู้สึกว่า fresh ก่อน หลังจากนั้นก็ลุยงานเต็มที่เลยค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเก่าวงชื่ออะไรคะ
วงมิวเชคค่ะ
เนี่ยวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เต้นให้เราดูกันหน่อย แคนอย่ายอมแคนได้แค่นี้อ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวันนี้นะคะ หนูเจอเพื่อนเยอะมาก แคนเป็นคนที่รหัส ห้าแปดแปด บางคนในรหัสแคนอ่ะเขาก็จบกันรอบนี้ทำให้เวลาเจอหน้าเพื่อนอ่ะทุกคนก็ถามว่า รับรอบนี้หรือเปล่า จบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแคนก็อยากจะบอกว่าดูชุดด้วย อีกไม่นานค่ะก็จะจบเหมือนกัน อย่าลืมมางานรับปริญญาแคนกันนะคะชวนล่วงหน้า